สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขุสุคนจ้า มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าพี่น้องกับช่องแม่ยายจอยจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้แม่ยายจอยมาค่ำนิดนึงพี่น้องไปธุระเพิ่งจะกลับมาพี่น้องกันเลยสิพาพี่น้องมากินของแซ่บๆคือเก่าจ้าขาดไปบ่ได้เลยพี่น้องปลาหมึกย่างพี่น้องจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆจ้านี่แม่ยายจอยไปซื้อมาเด้อจ้าเด้อจากวัดศาลเจ้าเด้อจ้าเด้อหรือว่าวัดแปะโลงสีนั่นแหละพี่น้องไปทำบุญมาจ้ามื้อนี้แล้วก็ได้อันนี้มานำพี่น้องของดังของเพิ่นยังเกาะโอ้ยคือมาลืมเนาะพี่น้องเนาะบอกผิดบอกถือแล้วไม่ยายจอยนี่สมองเสียเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> มานั่งเฮ็ดอยู่หมองนี้พี่น้องข้างนอกฝนจะตกมืดตึ๊ดตื้อเมื่อไรตอนนี้มาเด้อจ้ากินน้ำกันพี่น้องแซ่บๆก็ไม่ยายจอยโอ้เอาหนวดก่อนนะพี่น้องเนาะหนวดปลาหมึกย่างมาสั่นอืมพี่น้องอืมน้ำจิ้มเด็ดค่ะพี่น้องร้านเก่าร้านเดิมขายดีดีพี่น้องอืมคนซื้อเป็นหุ่มๆอยู่อืมเพราะว่าเขาเฮ็ดน้ำจิ้มเด็ดน้ำจิ้มนี่สามรสเผ็ดเปรี้ยวหวานนัวอืมพี่น้องอืมสุดยอดอาจจะมืดๆจักหน่อยพี่น้องเพราะมันครึ้มครึ้มฝนฝนก็มาตกช่วงนี้บ่ฮู้คือกันเนาะพี่น้องเนาะพายุเข้าอืมอืมแน่นนิดนึงพี่น้องขออนุญาตใส่มืออืมขออนุญาตใส่มือหลุดสุดยอดแซ่บคือเก่าอร่อยเหมือนเดิมอืม เด้งๆเลยพี่น้อง อืม ผมมีบักแตงพี่น้อง เมียจอยมาหอดกะ ลวงมาเลยบ่ได้แวะตลาด มันแน่นพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือ ลูดลงมาอืม แซ่บเวอร์วัง อืม นึกซื้อออกได้พี่น้อง กุ้ยช่ายอืม เป็นตาหน่าย กุ้ยช่าย วัดศาลเจ้าอืม วัดแปะลงสีนะพี่น้อง เจ้าดังๆที่เพิ่นขายน่ะ มือนี่เป็นแผลพี่น้อง เมื่อวานตัดผมแหละ บ่ตัดผมลูกค้าตัดนิ้วเจ้าของ แงบนิ้วเจ้าของ มีผักชีอยู่พี่น้อง สุดยอด อืม <laughs> เสียงแม่ยายจอยเผ็ดหลาย อืมมืดเขามืดเขาพี่น้อง ฝนมาแล้ว อืม อยู่บ้านเฮาทางอุบลกะ เพิ่นว่าตก ตกยามกลางคืนว่าซั่น ตกหดข้าว ตกใส่คนตากข้าวพอดีเนาะ ช่วงนี้เขาเจ้าตากข้าวแหมบ้านเฮา เกี่ยวข้าวตากข้าว ข้าวสุกข้าวเหลืองเบิดแล้ว เล่นของอ้วนเต็มที่เลย <laughs> อืม แก้เผ็ดพี่น้อง ใส่เผือก กุ้ยช่ายใส่เผือก ยำกึดกึดกึด แป้งบางนุ่มหอม สุดยอดพี่น้อง ฝากคือเก่าพี่น้องอุ้ยเผ็ดคัก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแม่ใหญ่จอยในเด้อจ้าเด้อพี่น้อง ผิดพลาดประการใดกินหมู่มากกินบ่สุภาพขอโทษขออภัยหลายๆจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนจ้า อู้พี่น้อง เผ็ดคักสวัสดีเด้อจ้าบ๊ายบาย